น้อมจิตน้อมใจน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญมื้อนี้ สาธุเด้อบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้เฮ็ดได้สร้างมาดีแล้วมื้อนี้ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องสายบุญทุกๆท่าน ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ซอยหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าพี่น้องจะตั้งจิตอธิษฐานใดๆก็ตามแต่ ก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนารวดเร็วทันใจ สาธุ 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 อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพิธีเนาะค่ะ ยกช่อฟ้าหอระฆังเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังให้เนาะค่ะ คนชื่อเจี๊ยบ นอกจากคำว่าอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องทำบุญคือเก่าปกติเนาะค่ะ แต่ก็เป็นโอกาสที่ดี เนื่องด้วยได้มาร่วมงานพิธีครูบาอาจารย์ที่เฮาศรัทธาแล้วก็นับถือยกใส่หัวเนาะค่ะพี่น้อง การที่ข้อยมีโชคมีลาภเนาะค่ะ มาถึงทุกวันนี้บ่แม่นเรื่องบังเอิญเนาะค่ะ นอกจากบุญกุศลที่ข้อยได้เฮ็ดได้สร้างแล้วก็มาจากบุญญาณบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะบุญญาณบารมีพระอาจารย์นกเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี รุ่นแรกๆเพิ่นสิฮู้ดีเนาะค่ะ ว่าข้อยศรัทธาพระอาจารย์นกแฮงเนาะค่ะ ข้อยก็เฮ็ดช่องมานี่ก็สิสามปีแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ทุกปีข้อยจะเดินทางมาวัดเขาบังเหยเนาะค่ะพี่น้อง มานี่ก็เป็นสิบสิบปีแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ด้วยใจศรัทธาต่อครูบาอาจารย์เนาะค่ะ โดยเฉพาะพระอาจารย์นกเนาะค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเรียกหลวงพ่อนกเนาะค่ะ ปกติข้อยจะเอิ้นหลวงพ่อนกเนาะค่ะพี่น้อง อืม บางท่านมาเห็นคลิปแล้วก็อาจจะบ่ค่อยชอบในเรื่องแบบนี้ค่ะ สามารถเอิ้นผ่านได้เนาะค่ะพี่น้อง เลื่อนผ่านได้เนาะค่ะพี่น้อง เว้าติดเว้าขาดเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเนาะค่ะ ภายในงานเนาะค่ะพี่น้อง อ่า ขออนุญาตเว้าว่าเป็นหยังข้อยคือศรัทธาพระอาจารย์นกเนาะค่ะพี่น้อง เนื่องด้วยปาฏิหาริย์ในชีวิตข้อยบางสิ่งบางอย่างที่บ่สามารถเป็นไปได้ แต่มันเป็นไปได้ด้วยใจที่ศรัทธาด้วยใจที่สร้างบุญสร้างบารมี ตั้งจิตอธิษฐานอิหยัง ขอบารมีพระอาจารย์นกดลบันดาลข้อยได้ทุกอย่าง บ่มีคำว่าบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้อยขอข้อยก็เบิ่งเหตุและผลอันสมควรแล้วในสิ่งที่ขอเนาะค่ะพี่น้อง บ่เคยขออิหยังพี่น้อง คนชื่อเจี๊ยบถ้าผู้ใดติดตามชีวิตมันอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง คนชื่อเจี๊ยบนี่บ่เคยขออิหยัง ขอแค่ว่าให้มีโชคมีลาภให้สังขารแข็งแรง โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยขอให้ข้อยมีโชคมีลาภเงินทองอย่าอึดอย่าอยาก ข้อยสิเอาไปทำบุญสร้างบารมีในทุกๆมื้อ ข้อยขอแค่นี้ ถ้าข้อยมีโชคมีลาภข้อยก็เอาเงินไปทำบุญเบิด ข้อยคิดว่าครูบาอาจารย์เพิ่นรู้ดี อันนี้คือประสบการณ์เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเว้าให้ฟังเนาะค่ะ เรื่องเมื่อคืนเป็นเหตุการณ์ที่แบบประทับใจเนาะค่ะ แล้วก็ตื้นตันใจแรงเนาะค่ะพี่น้อง เนื่องด้วยอ่าสุขภาพข้อยบ่ค่อยสังขารข้อยบ่ค่อยอำนวยเนาะค่ะ ปีนี้ข้อยก็อาหารเป็นพิษเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อคืนข้อยขึ้นมากินยาอยู่โรงหมอเนาะค่ะ จะมียาสมุนไพรเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยก็ขึ้นมากินยาอยู่โรงหมอ ขากลับย่างลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีข้อยผู้เดียวล่ะอยู่ฝั่งนั้น นอกนั้นก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะก็สิมีคนย่างอยู่แค่สองสามคนเนาะค่ะพี่น้องข้อยอยู่ฝั่งนี้พอดีเนาะค่ะบังเอิญข้อยก็บ่ฮู้ดอกว่ารถคันนั้นพระอาจารย์เพิ่นสินั่งเข้ามาร่วมพิธีเนาะค่ะเพราะว่าพิธีคนส่วนมากเพิ่นจะอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเพราะว่าเมื่อคืนงานพิธีอยู่ข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องเออก็มีแต่ข้อยล่ะย่างโถเถโถเถอยู่หั่นล่ะรถจังหวะรถเบรกพอดีพระอาจารย์นกเพิ่นก็เลยลดกระจกลงมาแนมหน้าเพิ่นก็สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะค่ะบารมีพระอาจารย์แผ่มาถึงข้อยเนาะพี่น้องโอ้ยข้อยแบบสิว่าจั่งใดก็ดีใจเนาะค่ะแล้วก็ตื้นตันแรงเนาะค่ะก็เลยยกมืออนุโมทนาสาธุบุญขอให้สิ่งที่ลูกอธิษฐานจิตไว้ในโบสถ์ต่อเทวดาองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นจริงด้วยเถิดข้อยคิดว่าสิ่งที่ข้อยขอหั้นข้อยได้ภายในสามเดือนข้อยคิดแบบนั้นมันบ่แม่นเรื่องบังเอิญเพราะว่าปกติแล้วเพิ่นสิบ่ลดกระจกรถลงเนาะเพราะว่าคนรอบข้างก็เว้าอยู่แล้วพระอาจารย์เพิ่นบ่ค่อยเอากระจกลงดอกอืมหลวงพ่อเพิ่นบ่ค่อยเอากระจกลงดอกมื้อนั้นคือแบบปาฏิหาริย์แล้วก็อืมตื้นตันใจก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟังแต่บังเอิญมื้อนั้นตำลาวข้ามฝั่งโขงข้อยถูกเยอะที่สุดแล้วในบรรดาที่ข้อยได้โชคลาภข้อยได้หลายที่สุดตำลาวข้ามฝั่งโขงมื้อนั้นถูกเยอะที่สุดแล้วพี่น้องสิ่งที่ข้อยขอก็มีอยู่อย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องก็คือเงินจากโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องขอให้ได้เงินจำนวนนี้ภายในสามเดือนแต่ข้อยได้ภายในสิบนาทีเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามาจากคำว่าศรัทธาแล้วก็การปฏิบัติทำบุญสร้างบารมีที่ครูบาอาจารย์สอนมาเนาะค่ะพี่น้องโชคลาภปาฏิหาริย์จะเกิดกับคนที่ทำบุญสร้างบารมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไผเชื่อก็เชื่อบ่เชื่อก็บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้อยเว้ามาก็ให้พี่ให้น้องไปพิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้องอันใดดีก็เก็บไว้อันใดบ่ดีก็โยนถิ้มเนาะค่ะพี่น้องแค่นั้นล่ะพี่น้องคนชื่อเจี๊ยบบ่มีหยังเนาะค่ะพี่น้องนอกจากพาพี่พาน้องเบิ่งความสวยงามตามวัดวาอารามแล้วก็พาพี่พาน้องเนาะค่ะร่วมอนุโมทนาสาธุในทุกสถานที่ที่ข้อยได้เดินทางไปเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาเนาะค่ะช่วงนั้นบ่สบายพี่น้องก็อุตส่าห์ทักมาถามไถ่อาการหลังบ้านพี่น้องมีจิตเมตตาให้ข้อยข้อยก็มีจิตเมตตาให้พี่น้องคือกันเนาะค่ะนะเมตตานะเมตตานะเมตตารวยโชคลาภไปนำกันข้อยเว้าเสมอเนาะค่ะผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี รุ่นแรกๆเพิ่นจะคุ้นเคยดีเนาะค่ะเพราะว่าคำว่าเมตตาคำว่านะเมตตานี่มันสามารถเรียกโชคลาภเรียกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเฮาได้เนาะค่ะพี่น้องก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องบ่ต้องเชื่อข้อยทุกเรื่องเนาะค่ะพี่น้องคนเฮามันบ่มีไผดีเต็มร้อยเนาะค่ะพี่น้องแต่ถ้าเฮาแยกแยะผิดถูกดีชั่วได้เฮาก็ยังมีความเป็นคนเนาะค่ะพี่น้องก็คิดเอาเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้มาบอกมาสอนเด้อค่ะพี่น้องอันนี้แค่เว้าให้พี่น้องได้ไปพิจารณาเบิ่งผู้ใดมักก็ติดตามผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องติดตามมันเนาะค่ะอีเจี๊ยบแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้องบ่มีหยังมากมายเนาะค่ะนอกจากอนุโมทนาสาธุอย่างเดียวล่ะพี่น้องข้อยนี่เพราะว่าข้อยคิดว่าคนเฮาเกิดมามันบ่มีไผอยู่ยั่งยืนดอกเมตตาต่อกันข้าวเหนียวปั้นหนึ่งโรยเกลืออยู่กำมือนี่ถ้ามีคนหิวมาขอกินก็แบ่งให้เขากินเนาะค่ะพี่น้องคนชื่อเจี๊ยบสิเป็นแบบนั้นอืม ข้อยบ่ได้ดีเต็มร้อย แต่ข้อยก็บ่ได้ชั่วก็แล้วกัน แค่นั้นเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮามันบ่มีไผดีเต็มร้อยดอกพี่น้อง แต่เฮาก็ต้องรู้จักพิจารณาว่าอันใดผิด อันใดถูก อันใดควรเฮ็ด บ่ควรเฮ็ด อันใดควรเว้า บ่ควรเว้าเนาะค่ะ อย่าใช้คำเว้าการกระทำของเฮาไปซ้ำเติมคนที่เขาด้อยกว่าเฮา หรือว่าคนที่เขาล้มเนาะค่ะพี่น้อง คนล้มอย่าข้ามพี่น้อง ขนาดกิ่งไม้น้อยๆขวางหน้ารถเจ้า เจ้ายังลงไปเก็บเลย อันนี้คนทั้งคนเจ้าสิข้ามได้จั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง ให้เมตตาต่อกันพี่น้อง ครูบาอาจารย์ข้อยสอนแบบนั้น ถ้าผู้ใดที่มีจิตเมตตาบ่อึดบ่อยาก อืม ผู้ใดเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็แล้วแต่ ข้อยก็เป็นคนแบบนี้ล่ะพี่น้อง ถ้ามื้อนี้กายวาจาใดข้อยเว้าบ่ถูกบ่ควร ข้อยก็ขออโหสิกรรมพี่น้องเบิดซุผู้ซุคน ข้อยบ่ได้มีเจตนาที่บ่ดี เจตนาหลักๆข้อยก็คือพาทำบุญ เบิ่งความสวยงามตามวัดวาอาราม ข้อยก็ย้ำ แต่ว่าสำหรับแนวทางที่ให้ไป บางครั้งก็ให้ได้ บางครั้งก็บ่ได้ให้ ก็ขอโทษขออภัย มันตัวเลขโชคลาภมันบ่แน่นอนดอกพี่น้อง มีบุญก็จั่งถูกเลข บ่มีบุญมันก็บ่ถูก ถ้าบ่มีบุญบารมีซื้อให้ตายมันก็บ่ถูก ถ้าคนมีบุญบารมีพร้อมแล้ว หยิบเลขตัวใดก็ออก ซื้อเลขตัวใดมันก็เข้าเนาะค่ะพี่น้อง เว้าเรื่องข้อยเนาะค่ะ เมื่อคืนเนาะค่ะพี่น้อง ที่ได้ที่ได้โชคลาภถูกหวยเยอะที่สุดแล้วสำหรับตำลาวข้ามฝั่งโขงเมื่อคืนข้อยได้หลายที่สุดแล้วในชีวิตข้อยสำหรับโชคลาภเนาะ อืม ในวัดแห่งนี้สถานที่แห่งนี้บ่มีหวยเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ย่างมาถามโชคลาภจากข้อย ข้อยบ่ได้ให้เนาะค่ะ ถ้าอยู่ในเขตวัดข้อยสิบ่ให้แนวทางโชคลาภใดๆทั้งสิ้น ทำบุญคือทำบุญ ช่วงให้ก็คือให้ ช่วงทำบุญก็คือทำบุญเนาะค่ะ สำหรับคนชื่อเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ขนาดมื้อนั้นเห็นทะเบียนรถ อ่า หลวงพ่อนุกพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ขับรถมา ข้อยยังบ่ซื้อในวัดเลยพี่น้อง ฮู้บ่ ห้าห้าข้ามฝั่งโขงน่ะ ผู้ข้อยแล่นออกไปซื้อหน้าประตูวัดหม้องเขาขายลอตเตอรี่หลายๆพู้น ห้ามเล่นหวยในวัด เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เล่น เพราะว่าข้อยเคยแล้วพี่น้อง ข้อยหลอยแล้วเทื่อหนึ่ง เว้าตรงๆนั่นล่ะ มันความโลภของข้อยอยากมีเงินทำบุญนี่ล่ะ ข้อยก็หลอยซื้อ ซื้อให้ตายก็บ่ถูก มื้อคืนห้าห้า เดชะบุญเนาะ บุญหนุนนำ บารมีนำส่งเนาะค่ะพี่น้อง พู้น แล่นออกไปหน้าประตูวัด เป็นสองสามโลพู้น มันใกล้ๆบ่ประตูวัดจ้ะวะ แล่นออกไปซื้อหม้องเขาขายแผงลอตเตอรี่หลายๆพู้น ห้าห้าข้ามฝั่งโขงมื้อนั้น เกือบสองทุ่มแล้วตัวแล่นออกไปซื้อน่ะ อืม คิดเอาพี่น้อง ที่แรกว่าสิบ่เล่น ที่แรกว่าสิบ่เอา อื้อ จักหน่อยหนึ่งว่าคิดในใจ นานๆเด้จั่งสิได้พ้อแบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้ ต้องได้แน่นอน เชื่อมั่นในบารมีครูบาอาจารย์ ได้